ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านวันนี้คือเราก็จะมาแกล้งไอ้เหี้ยนนท์กันนะครับทุกคน
Hey, I'm sorry, I got famous in the motherfucking hurry.
หน้าหนาวนอนเฝ้า กระท่อมนาดอนเห็นหลังคาดูดี
คือว่าคือเราจะมารีวิวรถไอ้เหี้ยนนท์นะ พูดคำหยาบมาโทษทีนะครับพูดไม่เหมาะสมเราก็ต้องขอโทษขออภัยครับ นี่ครับเจ้าของรถมานี่คือ คนที่เป็นเจ้าของรถครับ แล้วมาดูที่ตัดภาพที่รถมันนะครับ นี่เป็นไงอะไรเป็นแสนเป็นล้านทุกคน ก็แรงอะทุกคน ก็ เจ้าของรถมานี่นะ มาดิมึงจะเกิดอะไรของมึงอะ มาดิครับเราก็คือมา กูรีวิวเองเลย ก็ กูจะบอกไงว่ากูไม่รู้เลยอ๋อนี่ปั๊มหน้าครับปั๊มหน้าเขาเรียกว่าอะไรอิตาลีปะ
อันนี้อิตาลีอะ
อิตาลีของแท้ครับราคา ซื้อมาในราคา
แล้ว สายนี่สายบลูทูธเหรอครับ
ใช่ครับเบรกน้ำมันครับหรือว่า รถวัยรุ่นพูวิลล่านะทุกคนก็คนทำเด็กเพชรเด็กหินเขาต้องรู้จักคนนี้นะครับ นี่นนท์ครับ นนท์บ้านพูวิลล่าทุกคนปั๊มหน้าก็ซื้อมาในราคา 25,000 นะทุกคนก็ ประกับนี่ก็ RM นะครับ ใช่ไหมประกับ RM ครับประกับ RM ครับทุกคน 18,000 ครับ
นี่ครับพับได้นะครับ
กลับได้ครับ อ้าวเป็นไงล่ะโคตรเท่ ก็จะมานี้ครับชุดบนนะครับก็ไม่ขึ้นปกตินะครับทุกคน ก็ ไฟหน้าก็ปกติติดคมนะครับชุดสีนี่ชุดสีผมมันเบิกมันบอกว่ามันเบิกมา 5,500 ทุกคนของแท้ เบิก 5,500 มาชุดล้อมั่ง นี่จานของ แท้เฮ้ยของแท้นะครับของแท้ของแท้นะครับผมอันนี้ผมมันบอกผมว่า 55,000 มั้งทุกคน พร้อมน็อตนะทุกคน 55,000 กระบอกโชคนี่ก็ stage 6 stage 6ใช้งานปกติทุกคนก็ stage 6
แล้วปั๊มนี่
ปั๊มมันไปฝากธนาคารนะทุกคนมันเอาไปฝากธนาคารไปแล้วเพราะว่าปั๊มมันแพงเกิน มันฝากธนาคารไปแล้วเดี๋ยวมันก็ไปกู้มาทุกคนก็
ปั๊มนี่ไปพร้อมกับสายข้างบนนี่ป่ะครับ
ใช่ครับสายนี่มันซื้อมา น่าจะ 12,000ทุกคน 12,000ไม่รวมไอ้นี่นะไอ้ตัวเขาเรียกว่าอะไรนะ ไอ้ที่อุดหลุมอะ น็อตไล่หลุมอะทุกคนอันนั้น 50,000 ก็ 62,000 ทุกคนมันเอาจำเลี่ยมเลยฝากธนาคารมาแล้ว ชุดล้อนี่มันซื้อมาในราคา 20,000 นะครับ 25,000 ทุกคน <laughs> ดุมนี่ก็ของแท้เจาะนะ เจาะเป็นไงเจาะ ดูเจาะเลยโคตรสวยอะนี่ลงกึ้งของที่ไหนก็ไม่รู้มันนะมันก็เจาะมาโคตรสวยทุกคน ก็ ยางนี่ก็ ยาง 45/90ทุกคนใครชอบรถคันนี้หรือว่าชอบตรงนี้ก็เม้นกันมาเยอะๆนะครับ ครับทุกคน
คันนี้โหลดหน้าเท่าไหร่ครับ
รถหน้ากี่นิ้วประมาณ2 นิ้วครึ่งทุกคนก็ส่งเชงอะเขาเรียกส่งเชงอะ ส่งเชง ส่งเชงก็โอ้มันแต่งไปหลายแสนหลายล้านคันเนี้ย ก็ไม่มีโอ้โหมันแต่งปวดหัวง่ายคือว่ามันมาตังมาที่ไหนอยากรู้มันไปบ้านพักวิลล่าทุกวันนะ มาเอาตังค์ที่ไหนดูมันแต่งรถโคตรสวยฮะทุกคน เราไม่ว่าแดกว่าอะไรมันแต่งรถสวยจริงผมยอมเลยสุดในหมู่บ้านมาดูที่ท่อมาก ท่อลูกนี้เขาว่ามันซื้อมา 15,000 15,000นะทุกคน15,000ท่อของอะไรนะ ตะกล้องดูป่ะ
เคแมนนะ
เคแมนแม่นแม่นอ่ะทุกคน นั่นแหละซื้อมา15,000โอ้ดูมาดูพักเท้าที่เด็ดเลยมันมาชุบหมา ยางตาม
Surprise, motherfucker.
พักเท้าอ่ะน้ำมันเครื่องเยิ้มเลยอ่ะ โอ้โคตรสุดอ่ะ มาดูที่โชคมั่ง SPN เหรอ
SPN นะ
SPN มันซื้อมา 28,000คุณเนี่ย
ตอนนี้สูงเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้295ป่ะ ใช่ป่ะ
น่า280มั้งตัวนี้
280แล้ว ราคา28,000โคตรสุดอะมันสุดที่สุดในรุ่นอะง่ายมันสุดจริงไอคนเนี้ย เดี๋ยวมาดูเดี๋ยวเรามาดูไล่ทีละอย่างนะ มาดูที่สเตอร์นะครับสเตอร์นี่มันไล่24ข้างหน้า16นะครับทุกคนเพราะว่าลูกมันใหญ่ลูกมันโตมาก โซ่สีดำของแท้มันซื้อมาเส้นละ 6,000มั้งโซ่อะ6,000 6,000ได้ มันซื้อแพง มันปั้นเองทั้งวันเลยคันเนี้ย มันปั้นจนไม่มีเวลาไปบ้านพักวิลล่าแล้วอะมันปั้นรถทั้งวันเลยมันไม่ทำอะไรเลยมันจะปั้นรถ มันไปเต้น เนี่ยมันจะไปเต้นอย่างเดียวคนบ้าเนี่ย ก็ไม่มีอะไรมากก็
แล้วอันนี้เบิกมาเท่าไหร่นะครับ
อันนี้มันเบิกสูตรมาผมถ้าจำไม่ผิดก็200-300นะ ไอ้เนี่ยลูกยางอะประมาณ100 กว่าบาท200เนี่ย เนี่ยห้อยเลย ดูใจบอกไอ้มั่งก็รถมันก็ไม่มีอะไรอะ โอ้ย ตกใจเลยมีงูปะเนี่ย โอ้ก็อันนี้สองระบบนะทุกคน น้ำมันในโต๊ะ สองระบบ ก็ คันนี้ก็เราก็มาบอกสเต็ปกันเลยนะ ลูก80ชัก90ทุกคนเป็นไงโคตรสุด80ชัก90ทุกคนก็จบไปแล้วคลิปนี้ก็รีวิวรถของไอ้เหี้ยนนท์นะไอ้เหี้ยนนท์ที่มันชอบไปบ้านพักพูล่า น้องก็เห็นหน้ามันสาวๆมันคงจะรู้ว่า ทุกคนโคตรสุดอ่ะก็จบไปแล้ว ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืม กดกระดิ่งให้ผมด้วยเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปของเอ็มขี้ราดน่องสำหรับวันนี้เราก็ไปก่อนทุกคนก็ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะทุกคน